อ้ามันยังเด้นี่
เอาเบิ่งเอา
อุ้ย
เดี๋ยวสิว่า
เนาะ
ว่ายังบ่ออกเลย
ว่ายังบอกเลย ทางป้าก็ได้พี่น้องเลยแค่น
แค่ ที่เขา
แข็งเลย
ที่เขาแค่นี้กลัวให้กลัวแค่เข่าอีกก่อน
อืม
น่ากลัวแค้นเข่าอีก
น่ากลัวแค่เข่าอีก
เบิ่งแน่ก็ได้พี่น้องเลยเนาะอ้าวจ้ะป้ากับอันลูกเคยดาว
มันจะมีคำอะไรว่านักกว่านี้อีกว่าเนาะ
มีแล้วเหรอ
มีแล้วเนาะ
แม่นบ่ได้นี่เนาะ
มันมันมันซ้ำกว่าเบิ่งคลิปไอ้หมวดไอ้โดนไฟน้ำท่วมได้
อืมส่วนนี้คือส่วนแล้วแล้วพี่น้องเลยเนาะ
อ่า
ไฟน้ำท่วมพายุเข้าแบบนี้แล้วเห็นแต่ในคลิป
โดย
เห็นตัวจริงแบบนี้เลย
แบบเดียวเลย
นี่เพียงแต่ว่ามันมีกี่ต้มมีชื่อ
โอ้ยบัตร
เคยไปอันช่วยเหลือชาวบ้านเขา
มา
นี่
วันนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้วบัดนี้
มีสุภัย
เป็นผู้โซฟายหู้เลย
ดูเลย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะไปสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาเมื่อนี้กะบ่นั่นปานใดพี่น้องเอ้ย
กี่เบิ่งป้าบ่
เมื่อกี้นี่เบิ่งปลาคลิปคลิปก่อนเบิ่งปลาปลาลุงเอ้ย
ข่อยก็ยังว่าอยู่ไปใช้แต่ตีหนึ่งจนสิบโมงแปดโมงยังบ่มาอยู่
เนาะ บ่ได้นั่นเลยว่าบ่ได้จับโทรศัพท์เลยนะ
เบิ่งโทรศัพท์เลยไหน
พากันมุกมุ่งอยู่อะปลา
มีป้าผู้
บ่ได้คิดว่า
ว่าเงินส่งเสียงหาว่ามาช่วยแน่ช่วยแน่ก็สมวยไปใช้เด้ว่ะ
แม่น เนาะ บ่จักได้แม่น้องนิวก็พากันลงปูลงปลา
มากะ ต่อจากคลิปนั้นมาคลิปนี้บาทเลย
เนาะ
อืม
หรือจับโทรศัพท์เลย
โอ้ย
มาหาปลาอยู่เพื่อนคอยบัด
มาหาปลาอีพี่แล้วบาทนี่ปล่อยปลา <laughs> ปล่อยปลาได้อยู่พี่ยังไงอืม
อืมมาเด้อพี่น้องเด้ อสวัสดีพี่น้องบัดสุขุทุกคน
มาส่วนซอยบ่
อืมมาให้กำลังใจกันแน่กับพ่อดอก
มาช่วยแล้วให้กำลังใจกันแล้ว
ให้กำลังใจกันกับพ่อดอกพี่น้องเลย
คนตาบัดบะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ตาบ้านๆนะ
นี่แล้วนี่เนาะคือบ่บ่ฮู้ว่าป่าในไหนนี่บ่ฮู้ว่า
จัก
คือว่ามืดฟ้ามืดฝนหึ่งๆอยู่วันนี่
จักสิให้ว่าจังใดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ตามที่ว่าไปแหละเนาะ
โอ้ยแหละ
คิดว่า
ว่าหลายติแค้นคอจะรอ
ว่าอะไร อ่ะค่อยจะรอ
ยังว่ายังเจ็บบ่
ยังว่ามันเจ็บ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นปลาแล้วก็จักสิโทษไผบ่ได้เฮาก็ได้ โทษฟ้าโทษผลก็บ่ได้แล้วยามเพิ่น
ได้แล้วเป็นแนวยามเพิ่นเนาะ
เนาะ
โทษเฮานี่แหละ
โทษเฮานี่นะเฮา
เอาประมาทวะ
บ่คิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่คิดว่า
ว่าเรามืดอยู่นะวันนี้บ่
อืมมืดแล้วป่าห้อง
กะผ้ากำลังหึ่งอยู่แล้ววานนี่เนาะบ่ค่อยแดดบ้านนี่ก็มืดครึ้มอยู่เดี๋ยวบ่จะมาแต่ตอนเว้นวานเนาะป่ะเนาะ
อืม
ตอนเว้นเว้นตกพุ่นได้ทางใต้พู้
เฮ้ยกันมาตอนเว้นข่อยอาจจะเอาท่านอยู่ขอของอะ
เนาะ
มานอนตอนนอนเนาะ
อันนี้ มาตอนนอนแบบน้องเชอจักน้องเชอน้องหยังสิได้เฮาเนี่ยลูกน้ำหยังเฮา
กลางคืนเลยพี่น้องเอ้ย อืม คันกลางเว้นยังว่าสร้างสิ่งเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ช่วยกัน
เพิ่นก็สิซอยเก็บเอาเครื่องของ
กับอีกอย่างเพิ่นว่าเป็นหยัง
มาไปซอยป้าก่อน
ฮะ
คือ
มา
ชัวร์ป้าบ่
บ่นั่นวะ
มาพี่เอ้าเจ้าเมื่อยแล้วก็
เมื่อยแล้ว
มาจับไม่ค่อย
ไปเสือกไปเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
อื้ เนาะ
อืมทางพี่น้องเพิ่นเว้าอยู่ว่าคือจักอยู่ว่าเฮ็ดเรือนคือบ่เอาข้าวของออกว่ะ
ว่าซอยยังบ่ได้
นะครับพี่เจ้า
ฮะ
เบิ่งบ่คือเอา
ก็บ่ได้เอาออกได้อพี่น้องเอ้ยของแนวของแมงเซอร์ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมาม้างหลังคาเนาะเมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้เตรียมตัวเตรียมการหยังหรอก
มองเลย
อืมขนมเลยตามที่เห็น
เตรียมการเตรียมใจเลย
จุกอก ข่าวอ่อน
ฮอดบ้านมันเถอะเนาะ
ฮอดบ้านมันบาดมันสิเป็น
แบบว่าบ่มีหยังหามได้พี่น้องเอ้ย
คือว่าตกหึมลงมาหน่อยคุณเจ้าอะไรคุบหอบน้องลิ้นมาเลยบอก
อ่าหึมลงมาตอนแรกนะมันไม่ได้มาหึมแห้งเด้
โอ้ย
แบบเม็ดปล่อยๆจุข่อยน่ะขึ้นไปเอาเพตังนั่นคุ้มไว้เอาสาดเอาหยังปู
อยู่เทิงเนาะ
ปูปูเทิงไว้
ปูปูผ้าอ่านั่นน่ะเออปูแป้นนะ
ปูแป้นเนาะ เพราะว่ายันคิดว่ามันสิบ่แห้งอะนะเนาะ
เออ แล้ววันนี้นะผ่านมาประมาณนาทีหนึงเลยบุ่มลงมาข่อยก็แล่นลงมาเอาน้องเชอหิวออกมาเลย จับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งออกมาเลย
โอ้ ยแล่นมาลองเชอเนาะ
เออ
คันว่าโอ้หมดแต่พากันนอนอยู่นี่บ่ฮู้เมื่อนี่แท้
ระหว่าง ระหว่างที่อุ้มน้องเชอออกมากับหลอดไฟหล่นหะลงมาเนี่ยหลอดไฟนี่
โอ้ ย
แตกลงมา
เนาะบ่แห้งหลายล้านข่อย
อืมคอยแล้วโอ้ยบาปแต่ลูกคอยว่ะ
เนาะยังบ่ได้ก็ย่าเลยข่อยว่าได้ลูกนี่ก็พอ
มันยังบ่ได้ก็ยานาทีนั่นน่ะคอยจับจับโทรศัพท์น่ะส่องไฟฉายกับน้องเชอช่องย่างเท่านี้ติดมือข่อยมาน่ะ
เอาลูก ถือว่าทำนั่นก็ดีแล้วนะป้าเอ้ย
เออ ซ้ำนั่นก็ดีแล้ว
ไปเชิญว่าไปว่าเฮาบ่ทันน่ะโยดลงมาทับนี่โอ้ยจะคิดอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยากเห็นเห็นภาพเลย
ฮะเสียงไป ตายแล้วพี่น้องเลยอืม คิดเบิ่งทางเฮาซ่าอีกสักประมาณหนึ่งสองนาทีเนี่ยเรียบร้อย
พอมันเปื่อยไว้เนาะอันนี้เนาะ
มันเปื่อยไว้
คนก็แห้งอะดีได้
ฝนแห้ง
เมื่อคืนนี่
ต้องลมต้องฝนนะ
อืม
ลมมันฝนไหวอีกอีพวกไม่ตุ้ยเนี่ยก็พ่อแห้งไม่ตุ้ยก็นอนคนเดียว
นอนนอนอยู่ตูบแล้วติ
ไม่ตุ้ยก็นอนคนเดียวอยู่ตูบน้อยแล้ว
อืม
อันนั้นก็ได้
เดี๋ยวคิดว่าทุกเจ้าสิมากเบิดนะเห็นหมูว่าสิซ้ำ
บ่มีไผคิดนะพี่น้องเอ้ยขนาดเจ้าของเฮือนยังคิดบ่ได้คาดฝัน
เฮาน่ะคิดว่า ฮู้อยู่เนาะเห็นคลิปเจ้าว่ามากเพื่อนเนาะแต่เพิ่นแมงนิ้วซ่าแมงนิ้วคิดดอกอันนี้ก็เลยแบบว่าบ่ได้นั่นปานใดคิดว่าเพิ่นอาจจะมีแบบว่าวิธี
แม่น เพิ่นก็ว่ามีวิธีของเพิ่นเพิ่นว่าซี่อืม
แบบว่ามีวิธีของเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังมากเพิ่นจังนั่นสินะ
ว่าความหมายว่ามีวิธีของเพิ่นก็คือบ่ได้คิดว่าฟ้าฝนมันสิรุนแรงขนาดนี้อะนะ
แม่นแม่น
อันนี้มันเกินความคาดหมายเพิ่นคือกันซะแล้ววะ
แม่น
กับบ่ติไผพี่น้องเอ้ยเนาะติสร้างก็บ่แม่นติ
ตีไผ แม่น
ธรรมชาติก็บ่แม่นติอ่าทางเฮาเออ
อุบัติเหตุ
เป็นบทเรียนซะ
เป็นบ่เทียน
โดยให้มันเป็นบทเรียนเฮาแม่แมงเชื่อก็สิใส่ถุงไว้ไปสิแหละพี่น้องเอ้ยไว้ไปใส่ถนนหนทางที่มันเป็นดุมเป็นบ่อ
พูดแล้ว นางลงหน้าไม่ตุ้ยพูด
แม่น
อืม
บ่ได้เที่ยวลงง่ายเลยติ
เลย
ว่าโทรอันนั่นหาก็บ่ได้คือว่าเด้มื้อเช้านี่ก็บ่ได้คือว่าได้ป้าเอ้ยบ่ได้มีแรงจูงใจอยากให้จับโทรศัพท์โทรศัพท์ซื่อๆได้
อ้าวข่อยก็ว่าอยู่คือสมอยแต่เก้าช่องหาอินในบ่เกินนาทีหนึงเนาะก็อ่านแน่บ่ะ
คือว่านั่นน่ะติแต่เก่ามันยากได
อันนี้คิดเบิ่งนะ ก็แต่ห้าหรือหกโมงเช้า
อ่า
ห้าเนาะหกโมงแปดโมงบ่
แต่มุกเครื่อง
แปดโมงครึ่ง
เขาบอกหูตกใจว่ายัง
ของเจ้าไปโมงครึ่งบ่ของข่อยเก้าโมง
เก้าโมงบ่
เก้าโมงเห็น
กินข้าว
คิดเบิ่งนะ
ขึ้นมาจะต้อนเนาะขึ้นมาต้อนละทอ
อืม
อัน
ฟ้าทอฟ้าละตอนนี้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วกัน
เก่งฟ้า
จนสิบเอ็ดโมง
เออ
เป็นสิบเอ็ดโมงขึ้นรถมาแล้ว
จะว่าบ่อยากจับโทรศัพท์เนาะ
บอก
ตาจับอยู่โทรศัพท์
ได
จับ
แต่ว่า
้
อยู่ถ่ายคิดแต่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งใน
ไม่ได้เข้ไป
คันป้ากับลุงถูกไฟดูดก็แม่นเวงลึงอยู่
น่ะ
เป็นเรื่องแล้ว
นะนี่ <laughs> ตายเลยคักว่านี่
อุ้ยขอโทษตัวเองเลยกับพ่อแห้งถูกข่อยกับบ้านเลย
โทษแล้วโทษเจ้าได้ข่อยคันข่อยเป็นอย่างมานี่ <laughs> เออ
พ่อแห้งนำข่อยพ่อแห้งไงเนาะ
ความจริงอะความจริงมันจะขึ้นมาในคืนที่พุ่นเนาะ
เออ
กับพากับนอกมันอยู่ได้แต่ต้นเรือมาเมื่อคืนนี่นะ
บอกเมื่อคืนนี่ว่ามันนักน่วงเขาเอาอย่างบ่ท่านไม่ได้คิดอยากโทรหาไผเพราะว่าอันมันฝ่าฝนกระหนำนะมัน
กันว่าคือว่า
เออบ่ได้เป็นตา
มาโทษอะ หมู่จะขึ้นมาในไรสิเนาะว่าฝนก็ลงสินะความคิดของเราก็ได้เราก็สิคิดประมาณนี้
แม่นเราต้องคิดไปนั่น มันสีแบบมันบุญบำดำดำดำลงมาหนนะมันบ่มีไผอยากเอิ้นหาไผมาหรอก
แต่นั่งเบิ่งได้ก็นั่งเบิ่งคือกันได้ไผกันเนาะ
แม่น
คือเพื่อนเฮาไหนเฮ้ยก็ง่ายๆกันขนาดเพื่อนเฮาน้อยเดียวนึงก็ยังพากันนั่งเบิ่งบ่อยากความเฮ็ดอืมเนาะ
อืม ว่าไปสั่งได้ติ ไป
เป็นแล้ว
บาทมันพี่น้องเอ้ยขาดมันสิเป็นบ่ยากเนาะ
มัน หอดมือหอดมันมันข่อยว่า
อืม เครื่องใช้ข่อยแน่นี่เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง
เราไปเบิ่ง
ตู้หยอกตู้เย็นก็ใช้งานบ่ได้ดอกเบิ่งทรงนี่พี่น้องนะ
อยากให้เห็นสภาพในห้องมันอยู่ตรงนั้นปะ
อืม
แต่ลูกหลาน
มันอยู่ลงเบิดละอันนี้ยังบ่ได้เอาออกนี่พี่น้องนี่แหละเจ็บหนักกะตัวนี้แหละนี่นี่ก็ยังบ่ได้เอาออกพี่น้องเอ้ยเออ คิดคิดน้ำโซฟาที่โอ้ตาย
โอ้ไฟแล้วปะ
นั่นเรานั่น
ไฟคูลงมา
เราปูลง
ไปจอดนะก็เจ้าสิมา
อันอันนี้ยังว่าเป็นได้นี่ตอนเช้านี่คอยฮุบน้ำกระสอบนะ
อันนี้บ่ให้ เห็นบ่ได้ดิ
น้ำกระสอบนะจักแม่นยังแม่นยาได้ก็ฮุบรวมกันนะสิมา
โยดลงมาทุกเส้นทุกอันนี่เลยเนาะ
ทุกอันนี้ดิเอาคอยยืนจะมองเจ้าอะเช้านี่เนาะบลึ้มมาหมองนี่ก็แล่นโหนไปเลย ยังเดืออยู่ได้หั่นน่ะ
มีแต่คือเห็นสภาพเลย
ยังเดือขอบมันนะ จักมาเบิ่งห้องมา
ได้ดอกเพิ่นบ่พูดลงมาบ่
มา
โอ้ไฟลงมา
ทอดยอดห้องกะพี่น้องเอ้ยบ่เรือ
บ่อยากเฮาคือเห็นสภาพมันโอ้ยแออาของเฮาแน่
อืม อ่าทักไปตามสภาพมัน ไปเพิ่นนั่นไหนคือนั่นวะ
ปล่อยไปตาม
อืม
อ่าเลย
หมดแล้ว
เป็นยังบ่ได้ เอาไปไปคู่ลงมาเลย
นี่กะ อืม ตายพี่น้องเอ้ยนี่
ใส่ได้อยู่บ้าน
บ่ตายข้างเรือง โอ้ยไปสิใช่เนาะรถอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้ายามช็อตมันหยังเบิ่งสภาพมัน
สิได้ได้แต่ซอยได้แต่ซอยเหือซอยแห้งนะบัด
อืม ช่วยเรือช่วยแห้งนะเฮ็ดได้ซะเนาะนี่ พี่น้องเอ้ยที่นงที่นอน
ซอย ยังบ่ได้หรอกบัดนี้มันสายเกินไปเลย
เฮ็ดได้สาบัน
สายเกินไปได้แบบนี้เฮาออกมาบ่ได้เนาะป่ะ
อืมกองไว้นี่แหละจักอันใดใช้ได้บ่ใช้ได้เดี๋ยวมาเบิ่งกันย้อนหลังพุ่นแหละกองพูนๆอยู่ให้กวขยะพี่น้องเอ้ย
เอาส่วนมาเท่า
อืมเมื่อยเลยนี่
มีแต่ส่วนเอานี่แหละ
ป้างามกับป้าเตอร์ก็สองรอบแล้วเมื่อชงชการงานศพเบื่อเฮ็ดนั่นก็ได้เมื่อนี้
มื้อนี้แล้วเนาะผู้ชมประการเนาะ
แม่นแม่นเชื่อก็บ่ได้ไปได้ฝากป้าเตอร์เพิ่น
แต่เฮานี่ก็บ่แห้งเด้
แม่นเอาบอกอยู่ว่าบอกแม่เอมี่เด้อแม่เอมี่บอกว่าโอ้ยเห็นสภาพสารัตให้น่ากลัวเพิ่นน่ะไปโลด
เพิ่นก็บ่ว่าดอกเพิ่น
อืมบ่ว่าแล้ว
แบบเฮาอีกซ้ำบ่ได้
ด่าเขาอีก เอาผู้ตายก็ตายแล้วบัดนี้เนาะผู้ยังก็สู้ต่อเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว ยังกะสู้ต่อแบบนี้ได้นี่เฮากะ
อืม
สู้ต่อไป
อืม
หลายแสนได้นี่
เอาใส่เต็มๆแล้วไปยังเลยมันจะหมเปลืองกระสอบ
ยันยกขึ้นแล้วมันหนัก
อืมเนาะ
อืม
นักกะเอาหอหามแล้วอะมันเป็นแบบนี้เนาะเป็นปูนเป็นอันนี้มันนักดิ
อืม ว่านี่ข่อยก็ให้เบาจันอยู่บ้านจับเจือได้
นั่นแหละพออยู่ถล่ม
แบบว่าซอย <laughs> ยันแม่นนั่นแหละ
คนบ่เคยอยู่บ้าน
ยันแม่นนั่นแหละพายุจังพลมนะคนบ่เคยอยู่ก็อยู่
อะมันมันนั่นเนาะพอดีเป็นแผ่นในห้องตั้งง่าย
จักเสียได้ไรเด้บัดนี้เนาะอันให้มันแบบว่า ดีแน่นะน้ำเพื่อนเจ้าก็แบบนี้บ่
แบบนี้
อืมแบบวางน้ำรถเออ
เริ่ม ของข่อย
แบบนี้เลย
ประมาณแผ่นเริ่มข่อย
บ่ได้แบบใส่อันอันนี้เดียวกันบ่เขาเอิ้นจังแพนหยัง
แม่นเดียวกัน
อันเดียวกัน
แผ่นนี่คือกัน
อืมมันอยากนักได้ค่ะวะ
นักแล้วก็เปื่อยไว้อีก
อืม อืม
ถึงน้ำก็ได้เลย
จักเขาเซ็นแหละมันแบบว่า มีมีทนกว่านี้บ่เนาะ
จังว่าต้องถามแบบทางสร้างเพิ่นเนาะ
ตรงนี้เนี่ยกันน้ำเนาะ
ว่ามันมีรูปแบบแบบใดหั้นนะ
แนวกันน้ำนะ
อันนี้แบบว่ามันนั่นโพด
อืม เราต้องไปถามทางห้างว่ามีรูปแบบแบบบาง แต่ว่าทน
บางแต่ก็แบบทนสิเนาะอันนี้นักเลยแบบปูนแน่นี่น่ะปูนเลย
อืม อันนี้นักอันนี้ อืม
แต่ปูนเนี่ยเพิ่นเอากระดาษมาโอบนะค่ะนะ
นักหนาเออนักแล้วก็หนาหนาแล้วก็ถึกน้ำบ่ได้เปื่อย
เปื่อยไว้ดีเลยคืออันนี้ก็ว่า
แม่น อะตอนเอาออกมายังเป็นแผ่นๆอยู่ได้
อืมกระดาษนี่กระดาษซึมเนาะกระดาษแบบซึมน้ำแล้วมันเปื่อย
แบบดูดน้ำดิ
กระดาษดูดน้ำค่ะนะเปื่อยไว้โอ้ใส่ตีนเปื่อยเนี่ยเนาะ
อืม ตายแล้วเนาะ
ไปเลย
เป็นคงคุณครัวยังเพื่อนครัวนะบอก
เงินครัวกับเข่ามาปะเลยเข่าสิปลายศอก
อยู่ในบ้านใช้เจ้าบ้าน
นี่ได้บาทนี่ไปบ้านใช้บาทนี่
มันจะพอเกี่ยวเลย
อืม
พอแค่ว่าคล้ายเราอะ
ขายกับพระเสียกชื่อน้ำเฮานะเนาะเสียไปเฮ็ดได้ได้นะ
เนาะ
มันเปียกไปแล้วเขา
ทำว่าจะชอบนะ
สิบปลายสิบแปดบ่สิบแปดศอกบ่
ว่าเตอร์ก็ว่าที่อาศัยอยู่ที่
ตะกี้เออบัตเตอร์ว่าสิมาใส่น้ำมันแหละบัตเตอร์ว่าเขาเบิด
นั่นแหละหาเราเมื่อกับ
เมื่อสีติ
เมื่อก็ดี
ได้ทำไรก็เอามาตากเอาเนาะ
เมื่อต่างเอาแล้วพอตู้ว่าขายรถเราว่าคันนั่นก็ตากได้ก็ขายสินะว่า
อืม
แต่ได้ชำไรก็เอาเพิ่นก็สิมีราคาของเพิ่นอยู่ดอก
แบบนั้นแหละ แม่น
คือราคาข้าวเปียก
โอ้พุกมาเลย
ติด
อืมได้แต่ลมยามองก็ได้พี่น้องเลย
อ้าวได้ได้สบาย
อืม นี่ยัง
เป็นยังบ่ได้เลย
มันยังบ่ได้
ส่วนเท่าส่วน
เดี๋ยวสับมันเกิดอะแก้ไขเอา
อืมแก้ไขเอาแล้วเบิดเท่านั้นแล้วมีแต่คิดแบบนั้นแหละคิดแต่ว่ามันเป็นแล้วนะเฮ็ดเอายังเอาแก้
อย่างไงที่เกิดก็ห้ามบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ แก้ไข
แก้ยังบ่ได้แล้ว
นี่แหละเพิ่นว่าห้าม
นอกจากแก้ใหม่
ห้ามหยังก็ห้ามได้ห้ามฟ้าห้ามฝนนี่ห้ามบ่ได้
อืมห้ามธรรมชาติบ่ได้เนาะ
ห้ามธรรมชาติบ่ได้
หืมคืนนี้แต่ได้พากันนั่งกอดเข่าอยู่ว่าชองผัวเมียหลังจากไปส่งลูกนะ
จักในเฮ็ดดิ
จะกุมเหตุใดนั่งเบิ่งยิ่งฟังเสียงพลยิ่งลงมา
แม่นคุณเจ้าดิ ถ้าเป็นข่อยก็เชียร์แล้วแน่ข่อยก็จักเชียร์จังได
นั่งให้จักก้มสิให้เลยอืม
ให้ก็ให้บอกจำนะข่อยว่า
ให้วอกใช่ไหมเจ้าแค้นวะคือเป็นว่าหั่นแหละ
คันว่าคือเฮาเครียดนั่นนี่ยังว่าให้ออกเนาะอันนี้จักสิให้ได้เลย
อืม คอยเดี๋ยวคอยแต่น้ำลูกคอยแล้วอุ้มลูกคอยออกมาเกือบบ่ทันว่ะ
สาดเนาะร่นใจหัวลานโอ้ยค่ะเอาบุญเท่าแล้วเหมือน
อืม
เอ้า
ค่ะ
อ่า
บริโภคสอบเป็นไปเบิ่งครับ
โอ้เขาบอกจะอยู่ใส่เต็มเต็มๆเขาว่าใส่เต็มเต็มๆแล้วเฮาหาเมาส์บ่เลยยามัน
อืม จักชอบจะได้จักชอบ บ่คันมีอยู่กันเฮาก็หามไปนี่แหละได้บ่จักชอบโอ้ยหลายชอบอยู่นี่น่ะระวังมือนะโด
น้องมื่นนะลูกเด้อ
วินเนอร์ก็มา
ไม่พอดได้ได้ยินเสียงอย่างพอด
โอ้ย เสียงเพิ่นออกเด็กกะ
ยกขึ้นมาแล้วหมด
อพยพขึ้นมานำจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังสบายดีนะลูกละเอ้าเฮ้ย
อารมณ์เสียเหรอ
ดูเอออารมณ์เสีย
อารมณ์เสียแล้วลิ้นน่ะ
ให้ได้เพิ่นมาเห็นสภาพเพื่อนเพิ่นก็ให้
เอามาเอามาเงินลิ้นเพ่แล้วคนน่ะ
อ่าถูกครับถูกครับผู้เสื้อผ้าหน้าแพรกอะเปียกไว้แล้วทั้งนั้น
แลนมาบอกนะเงินลิ้นเพ่แล้วนะอืมเฮ็ดได้ไรมันเนาะ
แล้วอันแดดมกเทามาหน่อยดิ
เอ้าเนาะ
อืมเอ้าเลย
เอ้ายังขออนุญาตเอ้าเป็นนะ
เอ้าฝนอีกแล้ว
แต่นี่แหละวานนี่เนาะ
อืม
แต่มุกเข้าไว้นี่แหละ เอ้าวานนี่กะ
อ่าเฮ็ดอะไรได้วันนี้พี่น้องเอ้ยช่วยคิดหน่อยเด้อืมตอนแรกนะนั่งคุยกับผัวอยู่
ผ้าดำนี่นี่
ว่าสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ยันเพิ่นยันเพิ่นชมหน้าเด้ว่ะเออแต่ว่าสิบ่ลงแล้วว่ะขึ้นไปขึ้นมาแล้วโอ้ยถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งพอได้ยอดวิวนี่
เลย
พอได้ค่า
พอได้ค่ะมาส่อมแปลง
มาซ่อมแปลง
แม่นแล้วเนาะ
ว่ะคิดคิดตอนแรกนะคิดคุยกับอาจารย์แค่ว่าสิบ่ถ่าย
ยันว่าเพิ่นว่ายังซ้ำเติมบ่
อายบ้านอายเมืองชาบ้านชาเมืองหั้นนะ
โดย
อืมเฮ็ดสมอยไปเลยสิได้ความคิดนะ
ได้ เนาะ
มาตื่นออกมาฝนหยุดได้รถมันโมเมนตี้บัดนี้กองอุ่นเทินอยู่กลายไปกลายมากับมันย่างนะมันย่าง
พูดเลยเบิดเลย
หูไปเลย
เอาเลยบัดนี้
หูเออเอาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ลังเลได้อบัดนี้ดิ
บ่ลังเลเลย
ใดๆก็ฮู้เลยเนาะ
อืม
บางทีได้บางคนมาปากมากเดี๋ยวอาจารย์
เอ้ยเนาะ
อืม
ที่บราดอกอยู่บ้านเฮานะ
อืม
ว่า
อ๋อ
เยอะ
บ่ได้อยากพิดดอกหากแต่ว่าย่านแบบหมู่ชมหน้าเด้แบบว่ามันบ่เบิ่งยามเออบ่เบิ่งยามบ่เบิ่งหยังแท้อะนะเบิ่งหน้าเบิ่งหลังแท้สิได้
มันก็บ่แม่นแนวผิดนะนะ ยันหมู่เบิ่งเอาอีกที เฮาก็บ่คิดว่ามันสิเป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้อย่างมันเป็นไปคือกัน
อืม แม่น แม่น ไปเสียงให้เฮือนเพพังขนาดนี้ติ
ถ้าว่าบ่ถือกับไผก็บ่ฮู้พี่น้องเลยเนาะถ้าถือกับเฮาสิได้ก็ฮู้เลยโยบ่อยากมันเป็นว่าบ่
อืมว่าหมอกดีได้คืนนี้นะ เบิ่งได้แต่เบิ่งซื่อ
ก็เธอว่าเจ้าขนาดทุกข่อยยังว่าบ่ออกได้เดี๋ยวนี้นะจักสิว่าเว้าได้ไดนะจักสิปลอบใจป้าลุงได้ไดมัน
เออ
จักสิเว้าคำใดเลย
มีหยังให้ปลอบใจได้นะ เห็นสภาพแล้วสิว่าว่าชู้ๆก็
บ่มีหยังเลย แม่น
ไม่ได้มีหยังดีขึ้นสิเด้เออ
บ่มีหยังดีขึ้นเลย เราจักสิปลอบใจได้ไดได้จะซอยที่ได้
เบิ่งสภาพแล้วนะ นี่แต่เบิ่งเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เรื่องงานนะ
ตามนั่นแหละนะสร้างเพิ่นก็เร่งมืออยู่เพิ่นก็เต็มที่อยู่เพิ่นก็จักเพิ่นสิว่าเพิ่น
เพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อืม เพิ่นก็ว่าเฮ็ดมากับปกติก็
โทษไผบ่ได้คือว่าแหละ
ฟุกแล้วปะพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพิ่นว่าเนาะ
บ่มีเสียงจกเนาะ
เสียมจกเฮาบ่มี
ยกเฮาอยู่หน้า
ซื้อไปแจกหมู่ตลอดหากบ่ได้มีเฮือนตัวเองเนาะ
มันส่วนยากนะมัน
อ้าย
อืม
บ่มีเสียงจกครับ
มันต้องซับ
เฮ็ดหน้าก็บ่ได้ใส่สิจุกก่อนเนาะ
อืม
มีอยู่เฮาหน้าพุ
บ่บ่อย่าดอกเดี๋ยวชวนไปชวนมาเล็กหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเราใกล้สิเบิดอัน
อืม
เนี่ยช่วยกันแน่นี่แหละ
ลายบ่สอบ
จักเหลือเท่าไหร่เหลือสามสอบ
สองสามก็
ลุงให้ตุพอกินเมืองหน้า
พิมพ์บนทางเที่ยวเนาะพอได้นั่นนะ
มันนั่นดอกมันบ่ได้มีนั่นดอก
บ่มีพอได้มันแน่นมันไปกัน
ทางเที่ยวหน้าเด้ขึ้นไปแล้ว
อ่าบนห้องอะที่มันเป็นโศก
อืม จะได้เที่ยวได้เนาะ
พอได้น้องเซอร์ขี่ไปหาไปซื้อเรื่อยแน่เขาเราก็เปียกไว้ได้พอไปนี่
อืม ว่า
เอาเขาเจ้าแล้ว
เออแม่นั่นแหละ
พอได้น้องเซอร์ขี่เที่ยวไปเรื่อยแน่ว่ะ
เที่ยวไปหาไม่ตุ้ยได้มาเนี่ยพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำกับบ่มีให้กินเลยตะกี้เดี๋ยวว่าสิขาย
อ่า
เพราะว่ามันหกเฮือนครัวเนาะเอาไว้พ่อกินกับพ่อนะปัตเตอร์ว่าปลาเขาเราเบิดเดี๋ยวเอาไว้ให้แน่เดี๋ยวสิมาเอาเราว่าสินะกลายเป็นว่าผู้ประสบภัยน้ำเลยนะปัตเตอร์กะ
เรา ที่ไหน เสื้อไฟมันกันเลย
เออประสบภัยน้ำกันเลย
โอดต้องกันเลยแล้วบัด
กดแล้วจ้ะ
ตุ้ยช่างกลัวมาบอกว่าให้พากันขายเด้อเพิ่นน่ะ
อืมจะมีแต่นะ
ขายตัวมันเปียกนะตาไปขายเอาแบบเพิ่นก็
เออ ตากก็จักสภาพไม่สิไปตากใช่นะ
เอ้า
<laughs> เสื้อผ้าหน้าแพ้ก้อยก็ผู้
เพิ่นอาจจะมีแบบว่าราคาที่เพิ่นซื้อซื้อแบบราคาข้าวเปียกอะนะปะขายได้มาเอาเขาพี่บ่กินเพิ่นน่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เพิ่นสั่งกลัวมาบอกนะ
แล้วมันจะแนวนั้นได้พี่น้องเอ้ย
แนวนั้นแหละ
อ่าหาคอได้ตามพี่ตามน้องผู้ละปองชองปอง
เนาะ แม่นนะ
ป้าป้าป้าใหญ่ได้นะยังอยู่ปะตื้อนี่บ่ได้ได้ปะตื้อนี่
อ่า
คอไปแล้ว
ยังเป็นยังไงค่ะใครอยู่มันไก่ทอดเขาไหม้เด้
อืม แมน
กินกับที่บ่ว่าหลายชอบปานใดดอกแม่
ประมาณอีกเดือนปลายเนาะเดือนปลายชองเดือน
ไก่ทอดเขาไหม้ทอดเลยทอดก็เจ้าแบบบ่ได้เห็นหน้าบัดนี้
เออไหนคือเก่าเลยที่เอ้า
คือเก่าเลย
บ่ได้เฮ็ดเฮากับคันนั้นเนี่ยเฮาก็เริ่มไปเฮ็ดแล้วอะ
เอาก็เริ่มมาแล้ว
อืม เริ่มไปเฮ็ดน้ำหมูก็พอได้อยู่ดอกมากินนะ
เริ่มกู้เริ่มยืมแล้วพี่นาก็เฮ็ดเนาะ
เด้ตอนแรกก็เอานี่ได้ไปปูสาด <laughs> สาดน้ำสร้างนี่
เอาขึ้นไปปูเทิงบ่
เอาปูแบบว่าห้องมันนะแบบว่ามันยิ้ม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 สิเด้มันบ่แห้ง
เดี๋ยวว่าปูพอมัน
อืม
บ่โฮมลงมาแห้งเนาะ
แมนแมนเดี๋ยวมันบ่ถึก
บัดนี้ไงล่ะมันบ่แม่นยิบซะบัดนี้
รถบุ่มบึ้มลงบะนี่ตาย
บ่ถ้ามันยิบไปคือสิได้อยู่เนาะ
แมน
ถ้าว่าบ่แห้งปานใด
เอาไว้แล้วถ้าเอานั่นนำบ่ทิ่มเลยอย่าซัก
ไปสักบ่เจ็บมัน
ซักบ่ ไปไปจ้าไปรถทางบ่ได้ได้แหละปัญญองงัว
ซื้อใหม่จ้า
ชื่อไม่ได้ขนาดนั้นนะ
เอ้ยเกิดจากทุกอย่างเพื่อแหละว่าเจ้าสิซื้อใหม่
เอาเบิ่งคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
พอได้ให้อินมาซอยนะดิ
<laughs> ก็ได้มาซอยนะ
เดี๋ยวพี่น้องที่แหละซอยยังก็บ่ได้ก็ซอยเบิ่งคลิปพี่น้องเลยซอยเบิ่งคลิปให้กันแล้ว
สิให้สิด่าก็ยอมแหละ ช่วยบังคลิปช่วยให้กำลังใจกันนะ
ซอยยังก็บ่ได้กันเนาะ
อืมหลายยกอะ
อืมพูดบอกว่าเฮ้ยมันสวยนะ
อืมระวังเด้อย่านว่ามีได้กระปอกกระปูได้
อ๋อสั่งก็เร่งเข้ามาสั่งบัน
อ่าสร้างก็เร่งนะเพิ่นเร่งอยู่แล้วสร้างอ้ามื้อนี้เพิ่นนอนพัดกันหัวเอื้ออยู่
ทางเดือดทางนอก
เบิ่งพวกตาน้องแล้วลูกแพ้น่ะ
ก็ตานอกได้เลยนี่เป็นแผ่นเนาะ
อืม
ถามมันก็แตกไว้อยู่แล้ว
เออเป็นแฟนเฮาส่วนจักหน่อยก็แตะ
เอาไปทิ้งห้องอยู่ข้างใน
อืมขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละอันนี้นะ
กองที่ใช่ป่ะ
อันหลังคานี่นะ
กองที่ใช่ป่ะ
บ่หลังคานะเพราะว่าเบิดได้แล้วอืมเลยเลยมา
อ๋อ มีแต่มุ่งไปเนาะ ให้เขาฟังตรงนี้
อืมอะเป็นกระเร่งมืออยู่พี่น้องไว้จับหัวน้องนะ
โอ้ไม่พอเนาะ
อืมเพื่อนก็แคบเลยจะเป็นสิเฮ็ดอะไรนะ
เอ้ยคนแมนบริเวณเพิ่นยังให้เจ้าได้ไหมเพิ่นสิจัก
เออยังไงได้ใหม่ก็บอกกันจับเจือว่าจะได้เตรียมตัวทันเนาะ
บอกแล้วนี่นะ บอกแล้วนี่นะว่าว่าเฮ็ดแตรังคาบ่พื้นบ่เฮ็ดบ่ว่าซั่น
อืม
ใส่เพิ่น
บ่ตอนแรกก็เพิ่นก็ร่วมรายการมาให้อยู่หากอ่าค่าแห้งมันก็สูงค่านั่นมันก็สูงอะนะก็เลยลดลดตัวนี้ลง
เอาบัดสูบบ่ไหวสิเนาะ
อืมสู่บ่ไหวกลายเป็นว่า ได้สู่คือเก่า
ได้สูบคือเก่ามีแต่ดาวแล้วนะเจ้าบ้าน
เออ
สิมอไปทางนั้นแหล้วเนาะ
ดาวแล้วอะเนาะ
จำเป็นเด้
จำเป็นแล้ววะมวยลาวเลยนะเราก็มีส่วนคือกันวะ
เราคนละครึ่ง
ดาวคนละครึ่ง
เอาละ
ฟังได้หลังนะ
ฟัง
เราเสียบขึ้นได้
ล้างข้าวเสียบไปได้เนาะ
อืมโอ้เพิ่นก็เอาไม้ขึ้นเทื่อเล็กขึ้นเทื่อละสองสามอัน
เอาเอาไม่เรา
ดีตาเลย
มันมันอยากเอาส่วน
อืมจักมีเศษทรายไปสั่งอะไรครับจ๊ะ
เปลี่ยนอันนี้เพิ่นนี่แหละมันเพิ่นสิมีสกอตได้ป่ะแต่ละแผ่นนะ
อืม เออ
เพิ่นสิติดสกอตใส่กัน
อ่าอ่า
ส่วนแผ่นมันน่ะนะแล้วเพิ่นก็ทาสีเอาเห็ดประเทศเพื่อน
อ่าอ่าอ่าดูบ่ได้เห็นได้ตอนประเทศอยู่กันว่าแมงเชื่ออยู่ฝั่งไทยผู้ตอนนั้นจ้างคนเฮ็ดก็ทีมงานเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ทีมงานอยู่วะ
ทีมงานนี่แหละ
ปีแล้ว
เราได้มาเฮ็ดอีก อืม
ให้เราเฮ็ดอี
มายังกันนะยาปะ
เดี๋ยวนะ
พกยา เชื่อพกทองแล้วจัก <laughs> ยา
เนาะเบิ่งทางเลย
ยาว่าจันมันมีทองนะว้ายเรือบ่ทองขึ้นปานนี้
บ่มีบ่
ตรงนี้
ไอเฮไปสีทองทองวะ
มีช่องแล้วก็ชวนเขานี่เลยสอบนี่นะแม่นบ่มีไฟแตะนะ
เออเอาเมื่อหน้าตุ้ยเลยดิ
เอาเมื่อนะตุ้ยเลยสอบนี่
อ๋อเนาะอืม
พูดอะไร
อืมคิดคิดเลย
เพิ่นก็ม่วนแล้วเพิ่นนะป้าไงน้อยนั่นก็ได้
เอาละ
เออฮ้อนมันไม่ได้เปิดพัดลมนะไฟมันมี เนี่ย อูดเด็กน้อยอยู่ เฮ้ย มาอุ่นเอียนอยู่นี่แล้วเนี่ยมันแน่กองเก่งอยู่ไม่ได้ปิดอันไม่ได้เปิดได้ได้พี่น้องเอ้ยห่านกันละโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไปเวิร์ดเนี่ยสองจำเครื่องเลยแช่น้ำมาลุเล่อยู่ เฮ้ย อืมอืมเห็นนี่โอ้ยหัวเอื้อก
ไม่เอาใจป้า
เฮ้ยเมื่อไร
หายใจได้บ่
อืมพักผ่อนก่อนเนาะ
ก่อนก่อน
พรก่อนว่าเลย
ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยไม่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยปืนไฟกับบ่มี
อืม อืมเอา
ข้าวก่อน
สู้ๆพี่เบิดหลายสอบแล้วยังบ่เบิดอยู่พี่น้องเลยมันเศร้ากว่าสอบเลย
ข้าวแกงปลาอีนะ สอบได้ยังอยู่ประมาณสองสอบเนาะ
ได้อยู่ประมาณสองสอง
อืม สองสามสอบโอเคไปซะเนาะลาพี่น้องลาไปลงก่อนเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้
โอ้ยสบายด
เก็บเครื่องเก็บของก่อนพี่น้องเลยี
อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณ
โดย
เด้อ
หลายๆเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันพี่
อืม
แมน
น้องเลย
เลย
เนี่ยช่วยยังก็บ่ได้กะช่วยเบิ่งนั่งเบิ่งคลิปให้แมวนิ้วกับป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันเกิดมาเลย อืม โดยกำลังใจกัน
ไปซะเด้อเด้อเด้อ
กำลังใจกำลังใจที่ดีเลยเนาะ
โดย
เก็บเครื่องเก็บของหมดมือบ่แล้วดอกมื้อนี้เนาะ
แม่นละลายนะ
โอ้ย
งานนอกงานใน
แดด แดดออกมาให้แค่นี้เนาะ
แดดก็บ่แดดเสื้อผ้าแม่เนาะเสื้อผงเสื้อผ้า
เออ อืม
เพราะว่ามันตากแห้งแน่แดดแห้งโลด
มันนะ
แห้งก็ตากแห้งก็ต้องตากซักยางอยู่นะนี่ไง
โดยโดย
มันรุ่นบุกรุ่นเพื่อมัน
เนาะ
อืมไปซะพี่น้องจบคลิปเพียงสนิก่อนไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนบ๊ายบายตาดำก็ให้ให้มาพี่น้องเลยเนาะ
มีสูตรได้แหละเป็นงอกเลยได้นะ
อ่า
เอายากเลย
เดือนเพแล้วตาดำให้เริ่มเศร้าแล้วก็ได้
เงินพี่แรงงอกเลยนะ
อืม
เอาหาแล้ว
ไปซะพี่น้องเนาะ
กินเถอะ
เรื่องพิมพ์เพ